สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ มานอนเฝ้าวัว รอใส่หญ้าให้วัวนะคะ หลังจากที่ กรมอุตุ ประกาศว่าระวังน้ำ ระวังพายุ แหม นี่พายุ ตกแล้วนะคะ แต่ปรอยๆค่ะ นี่ค่ะ ว่าจะหนัก ลุ้นรอลุ้นมากเลยที่ไหนได้ปรอยปรอย ดูสิคะ ตอนนี้น้ำในนาข้าวก็เริ่มแห้งบางคนก็ไม่มีนะคะ ถ้านาดอนก็ จะลำบากนิดนึง โอ้ย พรุ่งนี้ เรือเทพเนรมิต ห้าสิบห้าฝีพาย ก็จะไปทำการแข่งขันที่กำมะลาไสยกาฬสินธุ์นะคะ ถ้าพายุอย่างนี้ก็ น่าเป็นห่วงลูกๆฝีพาย ทีมฝีพายทุกคน ดูสิคะวัวกินหญ้าอย่างอร็ดอร่อย โอ้ยตกมาแรงๆหน่อยสิคะคุณฝนขา ไม่ใช่โปรยๆแบบนี้ให้แต่รำคาญรำคาญค่ะ นี่เลยค่ะดูสิคะ ไม่ไหวไม่ไหว อยากได้ฝนค่ะ อย่างน้อยก็ให้มันหนักกว่านี้นิดนึง ให้ได้มีน้ำตามท้องทุ่ง ให้ทั่ว ดูสิคะฟ้า ไม่ balance เลยค่ะ มีทั้งมืดมีทั้งสว่าง เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นสว่างสว่างไม่มีเมฆ ดำนะคะ สงสัยฝนแต่ หน้ากระท่อมมั้งนี่ โอ้ยตกแต่กระท่อมเรามั้ง ดูเข้าไปในบ้านก็มอง เหมือนจะไม่มีสายฝนเลย ดูดูดู บรรยากาศ นอนรอ นอนรอใส่หญ้าให้วัวค่ะ แต่ละวันเกี่ยวเสร็จก็ พัก ใส่หญ้า จับเวลา หนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงก็ใส่ให้ครั้งหนึ่ง ดูเขากินอย่างอร็ดอร่อย เคี้ยวตุ้ยตุ้ยเลยเสียงเคี้ยวได้ยินถึงนี่เลยค่ะ อยู่ห่างประมาณสิบเมตรนะคะ จากคอกวัว สิบเมตรห้าเมตร ไม่ค่อยได้มีเวลาลงถ่าย ให้ลงคลิปเลยค่ะ บรรยากาศ หายแล้วสายฝน โอ้ยปล่อยได้แค่สองนาทีสามนาทีก็เงียบหายไปอีก ดูสิคะข้าว เริ่มจะตั้งท้องแล้วค่ะงามงาม งามเต็มนา ที่มีน้ำนะคะ กับบรรยากาศทุ่งนา ฟังเสียงนกเสียง ฟังเสียงนกเอี้ยงร้อง นกกระจาบร้อง เงียบ บรรยากาศ ชิลๆ สบายสบาย เอออย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน กินดีๆ กินดีๆอย่าแย่งกัน โน่นเลย ตัวหนึ่งไปแย่งทางโน้นแล้ว แสน อร่อยเชียวเนาะเต็มปากเลย เอ้ยแสนแสนดูทำหน้า ไม่เคยได้ปล่อยเลยค่ะ ขังอยู่แต่ในคอก หญ้ารอบ นอกเริ่มยาวแล้วไม่เคยได้ปล่อย ดูสิคะ ตรงนี้ก็จะตัดเมื่อวาน เคี้ยวตุ้ยตุ้ยเสียงกรุบกรุบ น่าอร็ดอร่อยเชียว กรุบกรุบกรุบ ถูกใจละสิ อ่ะอ่ะ ทำไมทำไม แบ่งกันกิน เริ่มจะหมดแล้ว ต้องพักก่อนจะใส่อีกทีก็ ห้าโมงเกือบหกโมงนู่นแหละแล้วก็ปิดมุ้ง จบ ฝนจะมาอีกไหมอ่ะวันนี้ มูนฟ้ามืดไปทุ่งกุลา อาจจะตกไปทางทุ่งกุลามั้ง สุดาเอ้ยเองไปแย่ง เอ้ย เองนี่เนาะ อยู่กับที่ไม่เป็นเลย ว้าวุ่นจริงๆ แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้บุญล้อมด้วยนะคะสวัสดีค่ะ